เอาละครับผมซีดีน้องชาวไทยทุกคนนะนะครับผมเจ้าซีวีทูวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Minecraft กันแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว Data Pack ที่มันแบบว่าสามารถก๊อปวางได้นะก็คือว่าเราสามารถโคลนบล็อกอันนั้นอะที่เราก๊อปปี้มาเราสามารถเอามาวางได้ไม่จำกัดเลยนะว่ามันจะทำให้เราเล่นง่ายขนาดไหนกันไปดูคลิปนี้เลยผม ไปนี่ฮะโอ้โหดูครับเฮ้ยนี่ไงผมก็เจอ sugar cane แล้วสุดยอด อันนี้คือเป็นของไอเทมนึงที่สำคัญมากเนาะครับใช่ แต่ว่าคือมันก็หาง่ายแล้วแต่คือไม่โอ้โหดูผมมาเกิดเกาะไหนเนี่ยเกาะที่ไม่มีต้นไม้ เกินไปเกินไป บางทีก็เกินไป ผมต้องว่ายไปเกาะนู้นก่อนนะทุกคนปั๊บไปโอเคขึ้นมาขึ้นมาทุกคนจุ๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหเกินไป เฮ้ยคิดอะไรเนี่ยนี่มันไม่มี เกิดสปาวแล้วสุดยอดมากทุกคน โอ้สวัสดีแก คือเธอจะไม่คิดให้ต้นไม้เราสักต้นเลยหรือไง ฮะ เดี๋ยวผมขอวิ่งหาเกาะก่อนนะทุกคนใช่โอเคนะทุกคนผมก็ได้มาทำการว่ายน้ำมาถึงแล้วเนาะโอ้โหผมก็เลยย้อนกลับมาจากทางเมื่อกี้เนาะใช่ ผมก็มาเจอเอ้ยเจอ sugar cane แล้วโอ้โหเอามาก่อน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  เอามาก่อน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 เผื่อเราไม่พอใช้นะทุกคน เฮ้ยนี่ไงต้นไม้ เฮ้ยอย่าบอกว่ามึงมีแค่เนี้ยมันก็เกินไป มันก็ใจร้ายเกิน ตัดมาตัดมาทุกคน จริงๆไม้แค่นี้ก็น่าจะพอเลยทุกคนแต่ผมก็ตัดมาก่อนเพราะว่าไม้ไม่มีแค่ต้นเดียวในเกาะเนี้ยกูดูทรงแล้ว กูดูทรงแล้วทุกคน ครับเจอ นี่นะครับนี่ผมก็ทำการคาบแล้วนะนี่คือวิธีคาบคือจะเป็นอย่างนี้นะปั๊บปั๊บแล้วก็เอานี่วางตรงกลางนี่ครับคุณก็จะได้มากระถามาเนาะแต่ถ้าคุณไม่ใส่ texture pack นี่มันก็บอกว่าจะเป็นอะไรนะเบ็ดตกปลาเนาะก็คือนะครับผมก็ใส่คือวิธีการใช้ก็คือคุณกด shift คลิกขวาเนาะไม่ใช่ Ctrl C Ctrl V นะไม่ใช่นะผมแล้วก็คลิกขวาตรงพื้นแล้วเนี่ยดู กดค้างอะไรก็ได้นะเนี่ยหรือว่ากดคลิกก็ได้นะมันจะกลายเป็นโต๊ะคราฟไปเนาะ คือแม่งโคตรเจ๋งอะ ผมก็หาอะไรอุ้ยผมสามารถก๊อปหมูได้ไหมวะไม่น่าได้นะ ดูจากทรงกูก็ไม่น่าก๊อปได้ เฮ้ย อ๋อลืมไปมันเป็นอันนี้นี่หว่า โอ้เฮ้ยวางไม่ได้นะคน ตีแม่งเลย มันสามารถก๊อปไปได้ไหมอะ เฮ้ย เฮียโคตรเจ๋ง ผมสามารถก๊อปได้ทุกอย่างเนาะถ้าผมคุณไม้กระทายเนาะใช่เฮ้ยผมเจอทำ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 ปะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย ผมจะทำสร้างถ้ำโคทุกคน นี่ สามารถ copy ทุกอย่างบนโลกใบนี้ทุกคนโอ้โห นี่สินะที่เรียกเขาว่าทันโคทำโคน่ะ เอ้ยดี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 ไว้ดีไว้ดีไว้ดีไว้ ปรับเปลี่ยนทุกอย่างแม่งเลยทำโคทำโค โอ้ตกลงไปนี่คือกึ่งสะดุ้งอะสะดุ้งอะเออถึงกับสะดุ้งเลยน้องๆ ใช่ครับผมใช่ และนี่คุณก็สามารถอันนี้ครับผมใช่ อันนี้คุณก็สามารถ Copy ได้แบบทุกอย่างบนโลกใบนี้นะที่คุณต้องการนะผมสามารถคุณก็สามารถ Copy เนาะ ดูดิ โอ้โห คุณก็สามารถกลายเป็นแบบว่ามหาเศรษฐีได้เลยอะดูดิ เชี่ยโกงเกินเนี่ยคุณก็บอกว่าสามารถเอาพวกนี้มาไปทำจับจ่ายใช้สอยได้เนาะใช่ฮะ เออเนาะนี่เขาโคตรสวยเขาสวยเขาสวย นี่เนาะถ้าคุณเอาชีวิตเราธรรมดาคุณก็สามารถเอาไปใช้ได้เนาะอันนี้เนาะมันก็คราฟง่ายๆเนาะใช่ฮะนี่เจ็บปับปับ เฮ้ยทำไมเตียงโอ้ยทำไมเตียงมันเหลือแค่นี้อะ เออว่ะ คือมันจะก๊อปเฉพาะส่วนด้านบนเนาะแต่ว่าก็นอนได้ใช่ไหม เอานอนไม่ได้เหรอ อ๋อคุณต้องก๊อปส่วนบนหัวนะไอ้ตรงนี้มันจะนอนไม่ได้นะคนดู เนี่ยคุณมันนอนไม่ได้นะทุกคนคุณต้องก๊อปส่วนบนหัวนี้ มันถึงจะนอนได้นั่นเองครับใช่ครับผม เออก็ดีอย่างเนาะไอ้พวกนี้ก็ วางเตียงแม่งเป็นนี้เลยฮะทุกคน ปั๊ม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 ผมสามารถก๊อปน้ำได้ไหม ก๊อปไม่ได้เหรอแต่ว่าก๊อปอันนี้ได้เนาะ อ๋อ จึ๊บ เออแต่ผมไม่สามารถต่อแบบบล็อกสูงๆได้ เออผมทำไม่ได้เนาะ อันนี้สึกทำได้นะดู บางครั้งก็ทำได้ดูดิ คือมันต้องน่าจะบินเท่านั้นนะครับผมดูเออนี่ไงนี่ไงอ๋อไปโดนบล็อกหญ้านี่เองมันเลยทำได้ถ้าปกติมันจะต่อกันไม่ได้นะดูดิ คือมันไปโดนบล็อกหญ้ามันเลยทำได้นะคนเออใช่ โอเคโอเค ปั๊บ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 โคตรเจ๋งอะ คือถ้าผมไปฆ่ามังกรก็น่าจะฆ่าได้แบบ easy เนาะแต่ว่ามันต้องก๊อปของเยอะเลยอะเออใช่ปั๊บมา ปึ๊บ เชียร์โคตรเจ๋งผมสามารถสร้างบาร์โกได้เลยเนี่ย Data Pack นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะบางทีนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยนะครับผมมันก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วทิ้งหัว Resource Pack ด้วยเนาะใช่ครับผมมันก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมมันก็ มองที่ว่าเร็วๆก็ยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม อับบ่ายจ้าบาย